ณเวลานี้อยู่กันบนดาดฟ้าเรือ
อ่าไป
หัวหัว
เอาหัวเรือ
สวัสดีครับตอนนี้อ่าเรามากันอยู่ที่ไหนนะซันอ่ะ
อ่าอ่า
เอาเนี่ยส่งแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งพูด อ้าวนี่เราพามาที่ที่พิเศษ
เออพิเศษกว่าทุกที่
อ่า กว่าทุกที่เพราะว่าใช้เวลาการจองนานมาก
เออที่ไหน
วันนี้เราอยู่กัน
พูดสักทีเหอะที่ไหน
ท่าเรือ
เออ
ท่าเรือเอเชียทีค
ริเวอร์ฟรอนต์เลยนะโอ้โห
เพื่อที่จะมาขึ้นเรือไปดินเนอร์กันวันนี้
อืมอยากดูแล้วอ่ะเฮ้ยเราลืมใครไปเปล่า
พาท่านผู้ชมมา มีคนหนึ่ง
พิธีกรหลักมาหน่อย
เดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับเป็นคุณคีนูนะครับ
เออแขกรับเชิญ ห้าสี่สามสอง
มาดิเออ
เชิญเออ
นี่ครับเป็นเดี๋ยวมึงยืนตรงกลางเลย
เออ
อ่า
อ่า
วันนี้พามาดินเนอร์
อ่าโอเคก็คือวันนี้คือแบบอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับอ่าอะไรนะคนดูแลแห่งโภชนาการอีกแล้ว
เออ
เป็นไงชอบไหมบรรยากาศอย่างนี้ชอบไหม
ชอบนะชอบนะบรรยากาศนี้จะบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มา
อ๋อครั้งแรกหนูหนูไม่เคยมาที่เนี่ยเออพามาเปิดประสบการณ์หน่อย
เออ ไม่เคย
ขอบคุณจริงๆนะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบนเรือแล้วกัน
ใช่
นะครับ
Some feelings that I've kept inside. Tell me your reasons.
เดี๋ยวเตรียมลงเรือเนาะเปิดยังไม่อ่ะ
เปิดแล้วครับ
เออ
สักพักแชทพูดไปพูดมาอ้าว
ใหญ่ไหมซันใหญ่ไหมสวยเนาะข้างบนอ่ะ
ฮะ ใหญ่ใหญ่สวยจริง
อันนี้ท่าเรืออะไร
ท่าเรือเอเวอเรสต์
ก็คืออยู่ทางเดินบนภูเขาครับผม
เฮ้ยกูแล้วเบื่อความแบบ
ท่าเรือเอเวอเรสต์
มั่วไปเรื่อยอ่ะ
เขาผมเขาพูดอ่ะ
Got some feelings that I've kept inside. Tell
เดี๋ยวเราก็จะไปดูอาหารครับว่าในนี้มีอะไรบ้าง
ดูอาหาร
ดูอาหาร
ไปดูอาหารแล้วดูอะไร
ไปตักอาหาร
อ่ะ
ตักตัก
ดูอะไรล่ะ
โอเคตักอาหารกันนะผมไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ไปไปดูอืมเยี่ยมเยี่ยม
ไปเอางี้ต้องการอย่างนี้
วันนี้
เชิญสุดยอด
ใช่ไหม
ไป
เออต้องให้ต้องให้แบกเดอะแบกเดอะแบก
Struck by lightning, you and me collide. I'll keep swimming right across the sea. Won't stop dreaming of what we could be.
ณเวลานี้อยู่กันบนดาดฟ้าเรือ
อ่าไป
หัวหัว
เอาหัวเรือคือต้องบอกงี้วิวนี่หลักล้านเอ้ยล้านไม่พอน่าจะแบบล้านล้านไปเลยโอ้โห
หลักร้อยวิวหลักร้อยแต่แต่ค่าตั๋วหลักล้าน
ร้อยล้าน อ๋อ ใครที่แบบว่าอยากจะ
อืม
พาฟงพาแฟนเนาะมาฮันนีมูนอะไรเงี้ย
อืม
บอกเลยสุดจริง ทั้งกินเที่ยวครบแน่นอน
ครบแน่นอน อ่า
เป็นไงครับคุณนูถือว่าอร่อยไหม
อาหารอร่อยดีครับผมบอกเลยว่าอาหารที่เขาทำมาเนี่ย
เออ
ค่อนข้างที่จะ ใส่ใจลูกค้า
อ๋อ
ในระดับหนึ่งเลย
อ่า
ไม่ใช่แค่วิวอย่างเดียวนะ
ใช่อาหารอร่อยด้วย
อืม
ในราคาที่แบบว่า ไม่แบบว่าไม่แพงเกินไปทุกคนสามารถจับต้องได้เข้าถึงได้
อืม เท่าไหร่นี่นูนูไปเลยเท่าไหร่
อืม
ผมเออ
จับต้องง่าย
ตอนนี้ผมคุยกับพี่โกไก่พี่โกไก่บอกว่ามันราคาประมาณพันห้า
อืม
เวอร์เดี๋ยวไปบอกเขามั่วราคา
เออ เออผมก็
ราคานะครับก็
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
ปกติเนี่ย อ่าปกติเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทแต่ตอนเนี้ยมันยังมีโปรโมชั่นอยู่ก็คือมาสี่จ่ายสาม
ใช่ ใช่
อ่าก็คือเหลือประมาณห้าร้อยกว่าบาทใช่ไหมเออโคตรถูกเลย
ใช่
อืม
และได้บรรยากาศนี้ไม่มีแน่นอน
มี
ไม่มีที่ไหนแน่นอนอืม
เพราะส่วนใหญ่พอเราเราไปก็ ล่องเรือแต่ละทีแถวบ้านเราก็ คลองแสนแสบ
อร่อยไหมรีวิวอาหาร
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเลยโอ้
อืม
อร่อยไหม
จริงๆราคานี้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปอย่างเดียวคุ้มแล้ว
อืม
ใช่
ในนี้มีอาหารบุฟเฟ่ด้วย
อร่อยไหม
อร่อย อืม
อืม
อันนี้แกงอะไรไม่รู้อ่ะ
ไอ อะไรทะเลไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ปลาหมึก
ปลาหมึกนี่
อืม
คล้ายกัน
ปลาหมึกผัดพริกแกงอย่างเงี้ยเหรอ
หวานมันก็อร่อยนะ
ผัดพริกหยวกปลาหมึก
ฮะ
ไม่รู้อะเรา
พวกมึงพูดไปนะเดี๋ยวกูกิน
อืม
<laughs> เน้นกิน
ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะเน้นถ่ายภาพสวยให้ดูแล้วกันเพราะว่านั่งตรงนี้มันมืดจริงๆอยากให้เห็นนะตอนนี้ทีมงานเรานี่แบบส่องไฟกัน
อืมมันมากจริง สปอตไลท์สี่ตัว
<laughs>
บังอย่างนี้เลย
อืม
โอเค
โอเคยังไงเดี๋ยวอินเสิร์ตดีกว่าเนาะ
อืมไป
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
กินตั้งนานเพิ่งบอกอร่อยโอ้ไปเดี๋ยวดูอินเสิร์ตดีกว่า
อินเสิร์ตดีกว่าขอบคุณมาก
That I've kept inside. Tell me your reasons for leaving me behind. I've got something I don't need to hide. Struck by lightning, you and me collide. I'll keep swimming right across the sea. Won't stop dreaming of what we could be.
โอเคตอนนี้เราก็อยู่ชั้นบนของตัวเรือนะฮะ
ชั้นอะไร
ชั้นสามครับผมชั้นสามโอ้โหชูนิ้วมาอย่างงี้อ่ะชั้นอะไรครับนี่อะไร
เอ อ ใช่
อาทิตย์ทำไมเนี่ย
ฮะไอ้นูกระซิบอะไรก็ไม่รู้ของวันนี้
กระซิบอ๋อเหรอโทษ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  อ่ะถูกแล้วเราพูดถูกแล้วคือวัดอรุณ
มาวัดอรุณ
อ่าส่วนไอ้ตัวเนี้ย คือวัดกัลยาณมิตร
วัดกัลยาณมิตร
ใช่ไหมใช่ไหม
กัลยาณมิตรใช่ไหม
ใช่แหละใช่แหละไม่ใช่ละ <laughs> จี พี เอส ยังอยู่นู่นอยู่เลย
เอ้ ย
อะไรรายการอะไรนี้
หนาวเลยเนี่ย
I've got some feelings that I've kept inside.
Tell me your reasons for leaving me behind. I've got something I don't need to hide.
ไง
บ่อยอีกแล้ว
ว่าว่าอีกแล้ว
อ่ะตอนนี้ก็เรือกำลังจะวนจอดแล้ว
ก็ ครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาอ่าล่องเรืออย่างนี้เดี๋ยวฝากลิงก์ฝากอะไรไว้ให้ข้อมูลการติดต่อแล้วกันเป็น
ใช่ใช่
นี่เลย
ไงบ้างครับวันนี้
อ่า
ถือว่าคุ้มไหม
โอ้ย คุ้มมากเลยครับผมก็คืออาหารอร่อยด้วยแล้วก็วิวที่ดูเนี่ยสวยด้วย
อ่า เอ อ อืมวันหลังมาอีกไหมวันหลัง
บอกเลย วันหลังมาอีกแน่นอนครับผมนี่
มาอีกแน่นอน
ถ้ามีลักษณะอย่างนี้มานี่ชวนมาได้เลยเดี๋ยว
<laughs> อ๋อ โอเค
อ๋อ
บอกแล้วเรื่องเงินนี่คือ
ไม่ต้องพูดถึง
เออ
ไม่ต้องพูดถึงเลย
เออไม่มีไม่มี
อ่าขี้โม้แล้ว อ่ะยังไงก็วันนี้ก็
อ่ะ
ฝากฝากช่อง
ฝากไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวให้คีโนคนเดิมปิดคลิปเหมือนเดิม
โอเคครับผม
ปิดคลิปฝากช่องฝากช่อง
อย่าลืมกดไลค์กด
ไป
subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมโอ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อ่ะ
เออ
เคสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวกันไปก่อนแล้วกัน
อ่ะ
สวัสดีครับผม
ลาไปก่อนครับ
อ้าว รู้สึกประทับใจไหมทันตอนเนี้ย
กลับแล้ว
ออกกลับแล้วเนาะ
ประทับใจมาก
ฮะ ประทับทรงได้ไหม
ทับทรงได้
<laughs> มึงนี่เล่นอย่างในอีประทับทรงเนี่ยกูเกลียดเกลียด
ยาว
อ่าสวัสดีครับวันนี้มากับช่องโก๋ไก๋ สไลลื่นอีกแล้ว วันนี้เรามากันสามคน นี่มีเอ็กโคด้วยสัตว์มันมันไม่ได้ยิน
เฮ้ย
เขาอย่างนี้เลยนะ อะไร
<laughs>
คุณพี่ดู ทำไมพี่ดูสะใจนะ
สะใจอาจารย์เอายังอ่ะ
เรียบร้อยนะครับ